ดูดูลงลิ้นน้ำ
นี่แหละ กูฮักหวานแดดแห้ง
<laughs>
เออ
อ๋อเดี๋ยวมีหัวอยู่
เดียวบักหลายนี่โอ้หลายเลย
ข้างในทางนี้มันเป็นดินทรายพี่น้อง
มันยังได้แก่คักแล้วมันก็พอดีกินเลยอ้าวเงาหนึ่งอ๋อนี่ตรงนี้ โอ้วรภาพอยู่ เอา
อ๋อจ้ะ
คนที่10,000ละได้นี่10,000 20,000ละได้จังหน่อย
ถือก่อนหัวใหญ่ก็ใหญ่พี่น้องเอ้ยอ๋อ
พี่น้องแซ่บๆตัวนี้ฮะตัวนี้ฮะ
สีขาวป่ะ
ขาวนะ เปลือกแหล่แต่ข้างในสีขาวมันมี
เนาะ
2 4
เนาะ แต่หัวใหญ่
โอเคจะได้ขึ้นรถใหญ่ ไปเมื่อป่ะเนี่ยอย่าให้เด้อ
อย่าให้พ่อเมื่อน้
ของมิกกี้
พ่อขี่บืนๆเมื่อ
ำมือใหม่พ่อเมื่อหาลูกอีกลายมือพ่อเมื่อหาอีด่างไว้
ไปพ่อขี่บืนๆเมื่อ
เมื่อซื้อเอาเปล่าอ่องพ่อ
มาเสื้อเปาอ่องเด้อ
เนาะ
เสื้อเปาอ่องนักเรียนเด้อเด้อพ่อเมื่อเด้อ
เอาคุย มันยังให้พ่อ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่สุขุสุคนเด้อ วันนี้ พอใส่กับ พ่อกับแม่เพิ่นมานี่มาครับ มิวกี้กับแม่พี่น้องวันนี้ มิวกี้กับแม่สิเมื่อบ้านแล้วเนาะก็ได้ให้เพิ่นมา รับเอาพี่น้องเอารถใหญ่มารับเอาเนาะ คนเครื่องคนคองเลยพี่น้อง พากันลงไปแคมป์คลองพี่น้องลงสวนเนาะไปเก็บข้าวโพด โอ้แม่ไปใส่ไปเก็บมะกอก เดี๋ยวเก็บข้าวโพดขึ้นมาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจะสิไปเก็บมะกอกอยู่โกกพุ่นอยู่ริมฝั่งหัวพุ่นเนาะ แต่ต้นนี้มันสิ หมากใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ล่นอยู่บ่ ใครแน่แดดจะแดดบ่แห้งปานใด
เมื่อปะพอแล้วบุญไข่ที่ได้มันกิน เออ
แล้วมาจอบเบิ่งท่อน้ำแล้ว
เดี๋ยวว่าลูก หัวมัน ว่าลูกว่าลูก
ฮะ ดูดูลองลิ้นน้ำ
นี่แหละ กูฮักหวาน นี่กี้มายืนที่ห่ม
เพิ่นมาฮักเอาข้าวโพดพี่น้อย ก็ได้เอาเมื่อกินเนาะ ของอันนั้นของลุง <laughs> จอบเบิ่งน้ำแล้ว
น้ำฟอง
<laughs>
ทำเลยลิ สบายดี
เอ๊ะแม่
<laughs>
เออ
ทางไทยที่นะ
เออ
ไก่เนาะ
บ่ได้ไก่เจ้ากระปูกคือกันให้บ่เขียวอยู่
น้ำคลอง
น้ำคลองแค่
ทำลายมือมันสิแก่ลายยังบ่ค่อยแก่เอามือมันตัวน้อยๆว่านี่
อีกเดือนสองเดือนปลาก็ขึ้นแล้วเนี่ย
เออนี่จ้ะนี่มันกำลังเริ่มใกล้
มันเบิ่งตัวใดพอต้มฮักเมื่อหลายๆแล้ว
โอ้สบายดีปะลุงไหม
พอใส่ก็มานำ
สบายดีพี่น้องพาลูก
พอใส่มานำมิวกี้
เนาะ
พอใส่มาหับมิวกี้
นี่น้ำคลองลูกน้ำคลอง
ฮักเป็นกกมันแบบสบายดีเด้อพี่น้อง
หมุนปลาข้าวโพดพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็มาฮักเมื่อวานนี่ฮักไปต้ม10กว่าฮักต้มหวาน มันกับบ่ฮู้ว่าเป็นหัวหรือยัง
น้ำคลองตรงนี้
บ่อนกว้างบ่อนแคบไปเลยมันก็จักเป็นหัวน้อยหัวใหญ่ใช่ไหมพี่น้อง
จักน้ำคลองผูก
มันก็หาก้นก้นไปเลยมันกับตัวใดมันเป็นหัวกับนั่นเนาะหากเห็นเขาก้นหักเป็นหัวใหญ่เลยนะหัวใหญ่พอมกเลย
โอ้ย
ตรงนี้ตัวจะหลุด
เป็นเฉยเนาะขนาดไม่ได้โฮดก็ได้
ปลูกกินปลูกฟางคือได้
อ่อน
ถั่วกะคำมันดินมันบ่โคก่อนมัน
บ่ให้เขาได้เงินเนาะเออคือได้เฮือนใส่อยู่แถวนี้นะ
เอา
อ้วเมื่อคือสิซื้ออยู่ได้นี่นะ
คือหยัง
คือหมักซาลีนี่แหละเรามาทำไปแก่
นี่ทางนี่ก็ยังหาก็ออกดอกนี่เออทางไหนเป็นข้าวโพดข้าวก่ำเลยพี่น้องนี่ข้าวโพดข้าวก่ำจักสิเป็นเอาใดเนาะสิแซ่บอยู่ว่าข้าวโพดข้าวก่ำ
โอ้ดินมันสุ่มจะได้เหรอเนาะ
เออหมักข้าวโพดบ้านเขาคงบ่ใส่คุยบ่ได้ได้แล้วนี่
ดินมันดำเลย
คือยังว่าอยู่มันบ่แก่ก็มันจักลายสุดชายสิบทงทงเตาพัน
หักสามเถื่อหัก
ลายเถื่อเลยนะ
กกกะฮักหมากเดียวฮักเลย
ทำมันอยู่ตอนนี้กูเป็นอะไรเลย
มันคลองมือ
ก็มาเบิ่งแคมตัวนี้นะอันนี้ก็ของเจ้าหรือว่าสองคนกก
นี่หมักถั่วเก็บไปเลยนี่หมักถั่วห้าวนี่เก็บเอาในมันเมื่อเห็ดต้มหวานต้มหยัง
ผลิตตกน้
ในมันต้มหวานแซ่บนะหมักถั่ว
แดดได้หมด
ขี้อยู่หั่นน่ะลูกมันแดด
แดดได้มิกี้เอ้ย แหมแท้ๆนี่ คายเนาะ
เก็บข้าวโพดแล้วไปเก็บมะกอกพี่น้อง ขวัดของมันพี่น้อง เป็นหัวอยู่บ่
เห็นบ่ได้
บ่ได้เอาเสียมมาเนาะเออขวัดเอารถ เทินได้มาเลย
มีบ่หัวมัน
มีอยู่เด้นี่ไหนนี่
หาขวัดเอายังวะ
เอาบ่
ค่อยอยู่มันบ่ค่อยได้ขวัดได้กินบันไดดอก
นี่เด้นี่เจ้าหมักเบิ่ง
<laughs>
อะลูก พอดีหนึ่ง
เออ ขวัดเบิ่งได้หลายผู้ทางนั้นก็มี ให้
ได้บ่มีเนาะ
เอาเสียมบ่
เสียมเนาะ
เสียมอยู่เทิง
บริคือลงมาเอามือขวัดเอาเลยไปเถอะ
แต่ลงมาแคมคอลงมาช่วงแดดพี่น้องเอ้ย
แห้งคักอะไรเทียบ
นี่เพื่อใส่ขวัดมันเนาะขวัดมันไปมุกเป็ด หนึ่งให้เด็กน้อยกิน
น้อง
อ๋อเดี๋ยวมีหัวอยู่
เงาเดียวบักหลายนี่ โอ้ลายเลย
ข้างในทางนี้มันเป็นดินทรายพี่น้อง
มันยังได้แก่คักแล้วมันกับพอดีกินเลย มันบ่ได้ยังบ่ได้มีแมงได้นี่ค่ะ
อืม
มันหัวมันป้อเงาหนึ่ง
ขวัด
อ๋อนี่มึงไง โอ้หัวละภาพอยู่ เอา
อ๋อแต่
อืม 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 โอ้ สมที่10,000ละได้นี่10,000 20,000ละได้จะหน่อยไปเรือเดียวนี่ค่ะซื้อ
มันบ่จอนก็บ่ได้ปลูกหลายพี่น้องปลูกสองคู่เนาะ แต่ค่ารักนะพี่น้อง
หัวเลย
รักมัน
หวาน
น่าจะเป็นซีเอสนั่นนะ แต่ค่ารักไปเท่านี้แหละ
ย้ำจะหน่อยเอาอันเครือนี่มาปลูกเรือน
เออ
ปลูกอยู่นา น้อยไหมข้ามภาคไหมพลอย บ่ได้ใช้ธงมีบ่
นี่มีแต่กระสอบไปแล้ว
ว่าลายอะไร
ฟังเบิ่งแล้วอยากได้เงินบ่
ไม่ใช่เงา มีแต่อยู่ในเงาเลย
ตื่นหามันไง เห็นนี่บ่ อืม ไอ้เนี่ยเดี๋ยวบอนนี่มันเป็นดินทรายพี่น้องเขาเป็นบอนดินตมนี่สิขวัดยากเนาะ บนดินทรายสิหัวใหญ่
บ่มาผิดมาบ้าน มาหับเอา
ถือปอนหัวใหญ่ก็ใหญ่พี่น้องเอ้ยป้าด
ว้าว
อ๋อ
นี่พี่น้อง แซ่บๆตัวนี้ฮะตัวนี้ฮะ
สีขาวป่ะ
สีขาวนะ เปลือกแหล่แต่ข้างในสีขาวมันมี
นี่พี่น้อง
สองสี
นี่เนาะ ถือหัวใหญ่ๆ ทางเงาก็ ปลายเลยเนาะ
มันอยู่ในเงาเขาเอิ้นมันญี่ปุ่นบ่ว่าหรือเขาเอิ้นมันเนี่ย มันหวานญี่ปุ่น
แม่มาเมื่อวานนี่แหละ
ตัวนี้คือสีแหล่
เงาหนึ่งก็ลายหัวอยู่ได้พี่น้องเลย
พอละมั้ง เบิดละมั้ง
โอ้เมื่อกี้ก็ไปใส่นั่งท่าอยู่ห่มพี่น้องไงมันแดด หลังจากขึ้นมาแต่แคมคอพี่น้องไงพากันมาเก็บมะกอกเนาะ
ใส่นี่หน่วยเดียวเนี่ย
มากอกกับอะไรเอ้ยมันเน่าลูกมันเน่า
เก็บไปใส่ซ่องฟิตไปพี่น้องไว้ใส่ แจ่วใส่ตำมะคุ่งตำมะถั่วเนาะ
น้ำแรกๆนี่จิ้ม
ไม่ได้อดลิ้นจะกอกนะ
โอ้อยู่ข้างในกับมันหลายๆอยู่ดกไปเลยผู้อยู่ปลายมันน่ะ
ต้องเริ่มเลยลูก
ต้นนี่บอกค่อยใหญ่ไปได้พี่น้องมากน้อยเนาะ
แต่ก็ยังใช้ได้มันบ่แม่นมากอกกระดูกเลยเนาะ
พอใส่กระเพาะไปถ่ายอยู่บ้านเนาะ
อย่างว่าสูงมันได้ไป
โอเคจะได้ขึ้นรถใหญ่ ไปเมื่อป่ะเนี่ยอย่าให้เด้อ
ยังให้พ่อ
ฮะพี่น้อง สุ่มไก่ก็เอามาบ่ได้ค้างไก่เนาะก็เลยเอาเมื่อคือเก่า
มาลู
ไป รถไปมาลูกมาลูกเอ็กเซน
เอากี้ขึ้นแม่
มาลูกมา
มาลูกไปให้แม่อุ้มไป เดี๋ยวพ่อขี่บึ้นๆเมื่อ
อยากให้พ่อเมื่อน้ำ
พ่อขี่บึ้นๆเมื่อ
มือใหม่พ่อเมื่อหาลูกอีกลายมือพ่อเมื่อหาอีด่าไหม
ไปพ่อขี่บึ้นๆเมื่อ
เมื่อซื้อเอาเปล่าอ่องพ่อ
เสื้อเปาอ่องเด้อเสื้อเปาอ่องนักเรียนเด้อเด้อพ่อเมื่อเด้อ
เอาคุย มันยังให้พ่อมันยอมกูอุ้ม
ไป
ให้พ่อเมื่อน้ำอันนี้
ไปแล้วพี่น้องน้องมิวกี้เมื่อแล้ว แล้วอยู่ผู้เดียวพี่น้องบัดนี้ ພຸ້ນແຫຼະ ບ່າວຈອນກະຖ້າແມ່ເພິ່ນໄດ້ຄົນງານໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງຊິໄດ້ເມືອເນາະ. ໃຫ້ແມ່ເພິ່ນຫາຄົນງານກ່ອນ ຫາຄົນງານมาเปลี่ยนมาหยังเนาะ ຈັ່ງຊິໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກະພາເພິ່ນລົງໄປເກັບເຂົ້າໂພດ ກົ້ນມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກົ້ນມັນເມືອໝົກມາຫຍັງເນາະ. ເອົາ ໂอເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະບ່າວຈອນກໍຊິຂໍຈົບຄລິບເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง.